ทุกวันนี้สื่อทำหน้าที่เพื่อเด็กและผู้หญิงเพียงพอแล้วหรือยัง เป็นประเด็นสำคัญจากตัวแทนสื่อมวลชนทั่วเอเชียที่มีการพูดคุยกันอย่างกว้างขวางในงาน Asia Media Summit ที่ผ่านมานะคะ ขณะที่เด็กและเยาวชนของไทยก็มีมุมมองที่น่าสนใจที่มาร่วมแบ่งปันเช่นกันค่ะ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมือง AYM มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
If I grow up to be a man like that,
ตัวแทนเยาวชน
I would rather be.
ไทยเล่าถึงสถานการณ์เด็กและผู้หญิงที่ปรากฏขึ้นในสื่อต่างๆ ต่อบรรดาสื่อมวลชนหลายประเทศที่เข้าร่วมการประชุม Asia Media Summit 2012 โดยเห็นว่านอกจากสื่อจะสนใจประเด็นเด็กและผู้หญิงน้อยลงแล้ว สิ่งที่ปรากฏในสื่อส่วนใหญ่ยังเป็นปลายเหตุและในเชิงลบ
ก็ในความคิดของหนูนะคะสื่อที่เกี่ยวกับเด็กและก็ผู้หญิงเนี่ย ยังไม่ค่อยเพียงพอค่ะ หรือว่าถ้ามีถึงจะมีก็สื่อออกมาในทางที่ ยังไม่ถูกต้องค่ะ
นักสื่อสารมวลชนอิสระที่ติดตามมุมมองการนำเสนอข่าวด้านเด็กและผู้หญิงมองว่า สิ่งที่ปรากฏในสื่อสะท้อนถึงวิธีการทำงานที่ส่วนมากยังนำเสนอเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้น ยังขาดการมองเป้าหมายว่าจะนำเสนอเพื่ออะไร หรือสาเหตุที่เกิดขึ้นของเรื่อง เพื่อนำไปสู่การเรียนรู้ หรือแก้ไขในสิ่งใดได้บ้าง
พบเด็กทารกถูกทิ้ง ผู้หญิงถูกทำแท้ง ข่าวแบบนี้จะถูกนำเสนอในลักษณะของข่าวอาชญากรรมว่าใครทำผิด แล้วก็ไปไล่ล่าว่าแม่คนไหนเป็นแม่ใจร้ายที่ทิ้งลูกได้ แต่ว่าไม่ได้เผยให้เห็นว่ามันมีปัญหาอะไรที่ทำให้ผู้หญิงต้องตัดสินใจทำแท้ง
นักวิชาการด้านสื่อจากประเทศอินเดียมองว่า สิ่งที่ปรากฏบนพื้นที่สื่อสะท้อนเหตุการณ์ของเด็กและผู้หญิงในประเทศเหล่านั้นที่กำลังเผชิญอยู่ เช่นเดียวกับในอินเดีย ประเด็นที่ถูกรายงานมากที่สุดเกี่ยวกับผู้หญิงคือความรุนแรง
Because why most of these news reports, wherever women and violence, it is not something that it's media which is reporting. But since media is the reflection of the society, so society reflects what is happening to women.
ขณะที่บทเรียนในแอฟริกาได้พยายามสร้างความหมายเชิงบวกในการสื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจและหาทางออกให้กับปัญหาที่เกิดขึ้นกับเยาวชน
So you have to find a way, a creative way to tell these stories. One of the programs in South Africa, which is called Soul Buddies, they then made a children's series, a documentary, kind of a soap opera. And that was very good because it engaged young people and it dealt with all these issues, from child abuse to HIV and AIDS to really important issues. And it was done in an entertaining way. Even the issue of disability came in. So young people began to say, okay, this is the kind of program I want. But there's not enough funding for those kinds of programs, unfortunately.
การปรับตัวของสื่อในการนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับเด็กและผู้หญิง คงไม่อาจวัดได้เพียงการเพิ่มขึ้นในเชิงปริมาณเท่านั้น แต่ต้องมีส่วนรับผิดชอบต่อสังคม ไปพร้อมๆกับรูปแบบและมุมมองในการนำเสนอข่าวของสื่อที่เผยแพร่ออกไป เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหาให้กับเด็กและผู้หญิงด้วย นักข่าวพลเมือง AYM รายงาน